สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาทุกคนนะคะ เข้าครัวเฮ็ดแนวกินแลงนะคะ แต่ว่าอันดับแรกนะคะ เราต้องนึ่งข้าวกินแลงก่อนนะคะ วันนี้เรามีเมนูไว้ในใจแล้วนะคะ มื้อนี้คิดอยากผัดกะเพรานะคะ แต่ว่าผัดกะเพรามื้อนี้สิเป็นสูตรของหนูเอง อาจจะดูแปลกใหม่สำหรับคนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามานึ่งข้าวกันก่อนนะคะ แม่ยายหม่าข้าวไว้ตั้งแต่ช่วงบ่ายนะคะ เดี๋ยวเราสินึ่งข้าวแล้วก็เดี๋ยวแม่ยายจะเป็นคนจกข้าวให้นะคะ ข้าวเย็นที่จะเอามาใส่ในม้วยนะคะ ที่ใช้นึ่งข้าวนะคะ นี่แม่ยายก็ดังไฟไว้ให้แล้วนะคะ มื้อนี้เราจะดังในเตาถ่านนะคะ จะไม่ใช้เตาแก๊สนะคะ เดี๋ยวเราสินึ่งข้าวไว้เตาถ่าน แล้วก็เดี๋ยวเตาแก๊สเราสิทำการผัดกะเพรานะคะ แต่ว่าเราก็ต้องไปเตรียมหาอุปกรณ์ใช้ในการที่จะทำเมนูอาหารมื้อนี้ก่อนนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องไปเก็บนะคะ นั่นคือใบกะเพรานะคะ เป็นสิ่งที่ขาดบ่ได้ แต่ว่าอยู่บ้านมีแล้วก็บ่ได้ซื้อ เดี๋ยวเราจะไปเก็บเอาที่ต้นเลยนะคะ นี่ เราก็เด็ดๆเอาเลยนะคะ อยู่บ้านหนูนี่สิมีซุอย่างนะคะ บ่ว่าจะเป็นผัก ผลหมากรากไม้นะคะ มีเบิดนะคะ ป้ารุ่นกับพ่อบุญเป็นคนปลูกไว้นะคะ หมากสีดอกสีดา ผักสวนครัวนะคะ บ่จำเป็นต้องไปซื้อ หาเก็บเอาอยู่นำสวนหลังบ้านนะคะ ต้นกะเพรานี่ก็ปลูกไว้นะคะ ก็บ่ได้ซื้อคือกันนะคะ เราก็มาเก็บเอาอยู่หลังบ้านเลยนะคะ บักหอกบักหุ่ง ผลหมากรากไม้นะคะ ก็อยากกินก็ไปเด็ดเอาอยู่ต้นเลยนะคะ มื้อนี้แม่ยายก็ทำการย้ายกระท่อมน้อยนะคะ แล้วก็ย้ายครัวมาอยู่หม่องโรงรถนะคะ เนื่องจากว่าถมดินใหม่นะคะ มื้อนี้สาวน้อยก็มาเล่นนำนะคะ โอเนตกับพ่อได้ของมาฝากนะคะ นั่นก็คือข้าวโพด แล้วก็ได้บักถั่วมานะคะ พอดีใส่เมนูกับผัดกะเพราพอดีนะคะ ก็สิฝานบักถั่วใส่ไปนำนะคะ นี่ใบกะเพราเราได้ครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็สิเอาไปล้างน้ำก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมวัตถุดิบอื่นๆนะคะ นี่ บักพริกเราก็สิใส่แค่สองหน่วย เนื่องจากหนูบ่กินเผ็ด แล้วก็กินผู้เดียวนะ ก็อาจสิผัดบ่หลาย ก็เฮ็ดแค่จักประมาณจานหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะกินแลงนะคะ เป็นอาหารตอนเย็นนะคะ เราก็สิเตรียมบักพริกนะคะ เตรียมบักถั่ว เตรียมหมู เตรียมใบกะเพรา เครื่องปรุงต่างๆ ให้มันครบนะคะ เป็นเมนูผัดกะเพราที่อาจจะสุดแปลกสำหรับคนอื่นนะคะ แต่ว่าเป็นปกติของหนูนะคะ เพราะว่าปกติแล้วหนูก็กินแปลกๆแบบนี้นะคะ หนูชื่นชอบแบบใดหนูก็จะเฮ็ดแบบนั้นตามใจเจ้าของนะคะ เนื่องจากว่าคนอื่นบ่ได้กินนำนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีคนกินนำก็อาจจะเฮ็ดแบบปกติทั่วไปที่คนอื่นกิน อันนี้เราก็สิตามใจปากตามความอยากที่เราอยากเฮ็ดนะคะ หลังจากซอยบักถั่วกับบักพริกแล้วนะคะ เราก็สิมาทำการซอยหมู มื้อนี้เราบ่มีหมูเป็นชิ้นนะคะ เราก็สิเอาหมูสไลด์ที่มีอยู่แล้วในตู้เย็นมาซอยเป็นชิ้นน้อยๆนะคะ เพื่อที่จะเอามาเฮ็ดผัดกะเพรา หลังจากเมนูนี้ได้แล้ว เดี๋ยวต้องมาลองชิมเบิ่งนะคะ ว่าเมนูนี้สิรอดบ่นะคะ สิผ่านบ่ สิกินได้หรือบ่นะคะ เดี๋ยวเราพักจากนี้แล้วมาเบิ่งหม้อข้าวคราวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวข้าวไหม้หม้อนะคะ หลายเทื่อแฮงๆที่หนูมักเฮ็ดข้าวไหม้หม้อนะคะ เดี๋ยวเราสิทำการเอาข้าวเย็นใส่ในหม้อข้าวนะคะ อันนี้คือข้าวที่แม่ยายจกไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็บ่ได้เฮ็ดนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็สิรอให้ข้าวสุกแล้วก็ค่อยสิมาส่ายนะคะ แล้วถัดไปเราก็สิไปผัดกะเพรากันก่อนนะคะ อันดับแรกเราก็สิตั้งกระทะขึ้นตั้งเตาก่อนนะคะ แล้วก็เอาน้ำมันนะคะ ใส่เล็กๆน้อยๆ แล้วก็ผัดบักพริกกับเอาหมูใส่นะคะ ผัดให้มันพอสุกแล้วก็เดี๋ยวค่อยจะมาปรุงเครื่องนะคะ เดี๋ยวต้องรอเบิ่งว่าเครื่องปรุงหนูสิคือเมนูของคนอื่นเฮ็ดบ่นะคะ เพราะบางคนก็อาจจะปรุงบ่คือกันนะคะ อันนี้ก็คือปรุงตามใจฉัน เมนูตามใจฉันนะคะ ก็คืออาจสิบ่คือบ้านคือเมืองเขานะคะ แต่ว่ารับรองว่ากินได้ปลอดภัยแน่นอนนะคะ เอาไว้ผู้ใดมาเล่นนำอยู่บ้านนะคะ เดี๋ยวค่อยมาลองซิมฝีมือหนูว่าสิแซ่บส่ำใดนะคะ สิกินได้หรือบ่นะคะ เดี๋ยวหลังจากเราผัดหมูแล้วแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำการปรุงนะคะ ก็สิเติมน้ำเล็กๆน้อยๆนะคะ เมนูผัดกะเพรามื้อนี้ก็อาจสิมีน้ำหลายแหน่จักหน่อย เพราะว่าหนูเป็นคนมักซดน้ำผัดกะเพรานะคะ ก็สิเอาตามแบบที่เจ้าของอยากกินนะคะ เราก็สิเริ่มทำการปรุงนะคะ ใส่ซอสหอยนะคะ เขย่าแล้วบ่ออกนะคะ เราก็สิทำการเปิดจุกอยู่ฝาขวดนะคะ เขย่าเขย่าเขย่าเทลงเลยนะคะ เราก็บ่ฮู้ว่าใส่น้อยใส่หลายปานใดนะคะ ก็กะๆเอาเลยนะคะ ต่อไปก็สิเป็นรสดีนะคะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นชูรสนะคะ ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ เทลงไปเลยนะคะ เราก็สิทำการคนๆๆๆไปก่อนนะคะ หลังจากนี้เราก็สิทำการเติมน้ำอีกจักหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้มันมีน้ำพอได้ซดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสิทำการเติมบักถั่วลงไปผัดให้มันสุกๆนะคะ แล้วค่อยสิตามด้วยใบกะเพรานะคะ ก็สิเป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับเมนูผัดกะเพราของเรานะคะ เดี๋ยวต้องรอเบิ่งนะคะ นี่ๆๆ ลืมสิ่งที่ขาดบ่ได้นะคะ ลืมน้ำปลานะคะ เดี๋ยวบ่นัวนะคะ แต่หนูคิดว่าสิ่งที่การันตีว่าผัดกะเพราสิแซ่บนี่คือผงชูรสนะคะ มีน้อยใส่น้อยแล้วก็แซ่บน้อยนะคะ แล้วก็คันมีหลายใส่หลายแซ่บหลายนะคะ บัดทีนี้หนูใส่หลายก็อาจจะแซ่บเติบหนึ่งอยู่นะคะ เดี๋ยวต้องมาลองชิมกัน เดี๋ยวเราจะทำการผัดให้สุกนะคะ แล้วค่อยจะใส่ใบกะเพราลงไปนะคะ คนๆๆๆไปเลยนะคะ มื้อนี้อาจสิดูแปลกตาสำหรับหลายๆคนที่เห็นหนูเข้าครัวนะคะ โดนๆสิเข้าครัวเทื่อหนึ่ง ส่วนมากก็สิบ่ค่อยได้เฮ็ดแนวกิน ก็สิมีแต่ซื้อเอานะคะ ก็สิซื้อกิน นี่ผัดกะเพราเราแล้วแล้วนะคะ ก็สิน้ำหลายนิดนึง เพราะว่าต้องมีน้ำไว้ถ้าซดกินกับข้าวนะคะ หลังจากที่ผัดกะเพราเราแล้วแล้ว เราก็สิทำการส่ายข้าวนะคะ เดี๋ยวเราสิพรมน้ำใส่ก่อนนะคะ เพื่อที่จะบ่ให้ข้าวติดนะคะ จากยกข้าวลงมาแล้ว เราก็สิทำการต้มข้าวโพดที่พ่อเอามาให้เมื่อกี้นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำการยกข้าวลงมาก่อนนะคะ นี่ โอ้ย ฮ้อนบักคัก เดี๋ยวเราสิทำการแยกข้าวนะคะ ว่าอันใดข้าวเย็นข้าวร้อน เราก็สิแบ่งนะคะ เราสิเอาข้าวร้อนใส่ใต้ก้นติ๊บนะคะ แล้วก็เอาข้าวเย็นใส่ข้างเทิงนะคะ นี่ เราต้องทำการแยกก่อน โอ้ย ฮ้อนบักคัก เดี๋ยวรอเบิ่งฝีมือการส่ายข้าวของเชฟเคทนะคะ ว่าสิผ่านหรือบ่ผ่านนะคะ หลังจากที่บ่ได้ส่ายข้าวโดนเติบหนึ่ง เดี๋ยวเราสิทำการส่ายข้าวใส่ติ๊บข้าวสองติ๊บที่ตั้งอยู่ข้างๆนะคะ ก็สิแบ่งใส่อย่างละเคิ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ได้สองติ๊บนะคะ ก็สิมีลุงจาน ป้ารุ่น พ่อบุญ แม่ยาย แล้วก็หนูนะคะ กินห้าคนนะคะ แล้วก็อาจสิมีแบ่งเกียลูกสมุนนะคะ ลูกสมุนประมาณสี่ห้าโตนะคะ มื้อนี้ก็สิได้ข้าวประมาณสองติ๊บนะคะ แบ่งใส่ทีละเคิ่งทีละเคิ่งนะคะ เดี๋ยว รอหลังจากนี้ก็สิทำการต้มข้าวโพดไว้นะคะ แล้วก็ค่อยสิมาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะคะ แล้วก็สิได้กินข้าวแลงกับผัดกะเพรานะคะ แต่ว่าส่วนมากคนก็สิกินผัดกะเพรากับข้าวเจ้านะคะ หรือว่าข้าวสวยนะคะ แต่ว่าหนูสิทำการกินผัดกะเพรากับข้าวเหนียวนะคะ เพราะว่าหนูบ่ค่อยชอบข้าวเจ้าปานใด เนื่องจากว่ามันบ่ค่อยอุ่นท้องนะคะ เดี๋ยวดึกๆสิหิวข้าวอีกนะคะ โอเคค่ะ ภารกิจของมื้อนี้เฮาแล้วๆเรียบร้อยนะคะ ทั้งนึ่งข้าวทั้งเฮ็ดเมนูกินแลงก็คือผัดกะเพรานะคะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ